ขึ้นรอบหน้าไม่ใช่ราคานี้แน่นอนครับอก18มีครับพี่ เดี๋ยวขอรันอ้าวพี่เมย์จบไวๆครับ1,700พี่เมย์ F เลย
แคปกดหนึ่งเลยครับพี่เมย์ขอบคุณมากสูบมันสวย
สวยเอาจัดให้พี่เมย์หน่อยหมาหมีหมูม้าน้องก็จัดให้ไปเอาไปเลยพี่ คุยกันง่ายๆอย่างนี้แหละ ผมบอกราคาไปแล้วถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะ ต่อราคามาแบบพี่เมย์เลย หลังเป็นมอไซค์เอาพี่เมย์เอาอีกแล้วครับ1,500ไวจัดเลยนะ
1,500
เหมือนรีบอ่ะ
เหมือนรีบจริง ใช้ให้เงินมันหมดอะแล้วเดี๋ยวจะไปเที่ยวแล้ว
คนจะไปเที่ยวอ่ะขอบคุณค่ะแล้วพี่เมย์กดหนึ่งแล้วแถมมิกกี้เมาส์ไปอีกตัวหนึ่งเป็นไง
<laughs> น่ารักมาก
มิกกี้เมาส์ป้ายติดอยู่เท่าไหร่คุณเล่ราคา
700
700แถมไปเลย เหมือนลดไปเป็นพันนะพี่ พี่เมย์เอาขอบคุณครับพี่กดหนึ่งไปแล้ว
พัน อ้าว เป็นแบบแดนเซอร์เนี่ย
รู้เรื่องครับพี่
น่าลำไย
แคปกดหนึ่ง เฮ้ยสายต้อเหรอ ขอบคุณครับพี่เมย์
พี่เมย์น่ารักมาก
ต่ำ20 บาทนะพี่นะ
ดีเลยให้3ขอองค์เทพจูเนียร์ช่วยเข้าสิงหน่อยฮะ
<laughs> เขาสิงคโปร์ดิ
ช่วยไหมราคาขึ้นไหมไม่ขึ้นเลยใช่ไหม
ไม่ขึ้นเลยครับ
โอ้ เหมือนได้ฟรีขอบคุณครับพี่เมย์ ดูสิอย่างสวยแต่พี่เมย์ดูสัก20รุ่นผมมั้งสงสัย
อวยเกิน
ยังไม่30นะ
เอาอะดิ
น่ารักมากขอบคุณครับ พี่เมย์เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับพี่เมย์
โอ้โหแล้วเนี่ยมีพิมพ์มาให้ อยากจะแคปหน้าจอเลยแคปไม่ได้ไหม
คิด เลขเองโอนเอง F เองเลือกเอง
F เองเลือกเองเอาเองหมด อย่างเดียวคือผมส่งให้แค่นั้น
L ต่อครับ L ต่อจัดไปครับ
ได้พี่
ขอบคุณพี่เมย์นะเที่ยวพักผ่อนนะ ไปเที่ยวอะแอบไปเที่ยวร้านเหล้าหรือเปล่า
เอาแคปเลยจ้ะพี่ พี่เมย์น่ารักที่สุด
หนึ่ง หมูเดินไปจับมาให้เลยนะบอกหมูผมก็จัดให้เลยอ่ะ
แคปไปก่อน
ได้